มันมีไอคอนใหม่มานะครับเป็นบาเลซี่ไอคอนนะครับมี Yaya Toure แล้วก็มีเปเล่ใช่ไหมแล้วก็มีมิมิโลสลาฟโคเซ่ใช่ไหมอยากได้แค่ Yaya Toure กับเปเล่สองตัว <laughs> มีใครอยากได้บาเลซี่ไหมกูไม่เอาละคนนึงอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้ไม่ต้องลีลาอะไรมากมายนะใช้ เอฟ ซี หรือ เอ็ม ซี ในการเล่นนะครับซึ่งกดครั้งแรกเรามีโปรโมชั่นแน่นอนนะฮะเราต้องมาระดับ legend นะครับด้วยเกรดการออกเหรียญคูณ สองจุดสองห้า นะครับกับการกดร้อยครั้งไปเลยนะมันจะได้ลดคุ้มๆเพราะว่าวันนี้ผมจัดเต็มอยู่แล้วนะครับกดไปเลยครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับพร้อมกับการยืนยันที่จะเสียตังค์นะครับไปครับ โปรโมชั่นแบบนี้นะฮะได้การร้อยห้าการันตีบวกห้านะครับร้อยห้าแล้วก็ร้อยสองนะ ละปีนิดนึง แต่ก็มีแต่ปีใหม่ๆครับหุ้ยตังค์เยอะนะดูดิสองร้อย สองร้อย เอ็ม อ่ะพอกดเอาเหรียญมาแล้วนะก็มาแลกตรงนี้นะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนนะอันนี้คือรางวัลที่ ใช้เหรียญมากที่สุดนะครับ เก้าสิบเก้านะหกถึงแปดซึ่งผมมองแล้วว่าไม่คุ้มแน่นอนนะครับผมกูเจอมาแล้ว <laughs> กิจกรรมที่แล้วการนี้เลยมั้งเนี่ยใช่ไหมหกถึงแปด เก้าเก้าเนี่ยเรามีประสบการณ์มาแล้วคุณผู้ชม โอ้ยร้อยแปดไอคอนมันใช้เหรียญทองเหรอล้วนๆเลยเหรอหกเหรียญน่ะตอนนี้เราเรากดหนึ่งร้อยอ่ะเรากดหนึ่งร้อยเราได้มาแค่สามทองเท่านั้นน่ะกดต่อกันเลยนะเมื่อกี้เราเสียไปเท่าไหร่นะอ่าแสนห้าหมื่น cash นะครับอืมแสนห้าหมื่น cash จากโปรโมชั่นนะครับผมอีกสักร้อยครับยืนยันที่จะเสียตังค์ไป ทองสามอีกแล้วว่ะโอ้โห สองร้อย เอ็ม นี่แบบมาแบบ มาโคตรเยอะจากนี้ไปน่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดแล้วปะ ไปยืนยันที่จะเสียตังค์ เฮ้ยรอบนี้มาสี่เฮ้ยสิบเอ็ดเหรียญเลยเหรอไปลุยเลยนะครับเดี๋ยวละร้อยแหละดีสุดนี่สิบห้าเหรียญนะครับ ทองมาห้าครับรอบนี้เออรอบนี้ดีว่ะของรางวัลผู้จัดการ นี่รับมาเรียบร้อย อ่ะเอาร้อยแปดก่อนแล้วกันครับเอาสองใบก่อนแล้วกันนะครับ ไอคอนร้อยแปดนะ ตูเล่ร้อยแปดพอดี มาเนี่ยผมรู้นะทุกคนอยากดูกันนะฮะเก้าเก้านะครับการ์ดบุกหกใบนี้ เดี๋ยวผมแลกให้ใบหนึ่งแล้วกัน ใครจะไปรู้นะมันอาจจะรวยก็ได้นะรอบนี้นะ ปีใหม่นะอาจจะแบบเลทใหม่ด้วยป่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมหาเหรียญทองสักสักเหรียญหนึ่งดีกว่ามั้งเนี่ย โอเคมาสองเหรียญเลยเฮ้ย สองเหรียญเหลืออีกสองเหรียญนี่ผมได้ร้อยแปดเลยนะอีกอีกอีกสองสองเหรียญแล้วกัน <laughs> อย่าโลภว่ะ นี่มาแล้วได้แล้ว มาลุ้นยาย่าก่อน หกทอง ต่อไปเราก็เหลือแค่ เหรียญแดงกับเหรียญเขียว อันนี้น่าสนใจนะเก้าหกเนี่ย แม่งการบวกหกอีกปะวะมาเก้าหกนี่แหละนะจัดเลย นะครับลุ้นๆสนุกสนุกปีใหม่ เอาอีกแล้วกู โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะไปดูว่ากิจกรรมนี้ปีใหม่แล้วจะได้อะไรใหม่ๆหรือเปล่านะฮะเช่นไอคอนใหม่ เปิดตังก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้ผมมี สามพันแปดร้อย นะครับดูดิว่าจะได้เพิ่มเท่าไหร่ถึงแสนหรือเปล่า เดี๋ยวนี้แบบ ล้านแคสมันต้องได้แสนนะแสน เอ็ม อ่ะ เฮ้ยแสนสี่แล้วว่ะเฮ้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ผมผมมีตอนแรกเท่าไหร่นะสามพันกว่าผมกดไปล้านสองแสนแคสโดยประมาณเออมันได้แสนห้าว่ะ เจ็ดใบนะครับผมไปทีเดียวเลยแล้วกันนะ บึมบัมสามเบ้ ร้อยห้าไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ย อย่างน้อยต้องมีไฟมาแล้ว Best of World Cup โปรตุเกสด้วยปีกซ้ายโรนัลโดแน่นอนทรงนี้ ซี อาร์ เซเว่น มาแล้ว ปีเก้กูตัวนะครับโอ้ แฮร์รี่แม็กไกวร์ เฮ้ยได้โรนลโดมาเล่นก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะรอบนี้ก็ขอบังโดแล้วกันนะถ้าได้มาก็ยืนคู่กันเลยนะสองโดนะครับ ได้ที่ไหนล่ะ <laughs> ปาเกียต้านะบราซิลนะครับลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไอคอนเลยนะครับผมมาห้าใบมียาย่าก็ต้องมีณเดชน์นะครับผม ไปเลยครับใบแรก ร้อยห้ายาย่าได้หรือไม่ เปิดมาไม่มีไฟอยู่แล้วโอ้ มิสเตอร์สตอยคอฟ ไปต่อเนื่องครับใบที่สอง เปิดมามีไฟไม่มี เคนนี่ดากลิชร้อยเก้าเปิดร้อยห้าได้แบบร้อยเก้าก็โอเคนะฮะ ปลอบใจตัวเอง <laughs> ร้อยแปดใบนี้ Yaya Toure ยังไงก็มา มุดมา เคสโป ไม่โอเคเคสโป ยาย่าต้องคู่กับณเดชน์อีกรอบหนึ่ง โอ้น่าคุ้นๆ <laughs> มันเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ยาย่าตอนนี้ สองหมื่น ถ้ามีไฟได้ลุ้น จัดไป Yaya Toure โอ้ my god โอ้ยเฮียคาร์ลอสซาเบเตอร์สองพันแปดเป็นกองหลังเนี่ยแพงกว่าสตอยคอฟอีกอะ ลุยกันต่อกับของรางวัล reward ครับอันนี้ผมไปแลกมาเลยนะครับ เพราะว่าผมสู้ไงผมอยากได้ยาย่านะครับ Yaya Toure มีไฟไม่มี แอชลีย์โค เราต้องใช้พลังมืดหรือเปล่าอยากได้ของดำเราก็ต้องใช้มนต์ดำนะครับ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยว ไอวอรี่โค้ดจบเลย ยาย่าร้อยแปด โอ้ ปีเตอร์เช็ค <laughs> สูตรนี้ก็เอาไม่อยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ไปซื้อเอาก็ได้นะครับตอนนี้เปิดยังไม่ได้ก็ ปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับใบนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแต่ถ้าเป็นบวกแปด บี ที บี เนี่ย ผมบอกเลยว่ารวยนะครับ ทีละใบทีละใบค่อยๆไปกัน ไฟมา ฮอลแลนด์กองหลังฮอลแลนด์อุ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ คุณดูฟันไดมา ถ้ามันเป็นลิเวอร์พูลลองคิดดูกูรวย ยี่สิบเอ็ดยูตัวแพงก็เยอะนะ แต่เมื่อกี้มันไม่แพงไงเอ้ยไฟมาฝรั่งเศส ปีกขวาปีกขวา ปีกใครวะ เฮ้ยบุกแปดอีกแล้วเหรอ ถ้าเป็นกล่องหน้านี่กูกรี๊ดเลยนะอองลีอย่างเงี้ยนะ โอ้ เกือบรวยอีกแล้ว ต่อเนื่องเลย อ่าหมดโปรโมชั่นโอ้กล่องเต้ <laughs> ไปสุดท้ายครับ <laughs> ไฟมาเอาเยอรมัน กองหลังเยอรมันดอร์ทมุนด์ โอ้โหเอาเรื่อง หกหมื่น ดูก่อนขายออกหรือเปล่าเอ้ยตั้งสูงเลยนม เดี๋ยวพี่ปล่อยให้เลย full team วิ่งร้อยสามสิบอ่ะโอ้ค่าปะทะร้อยสามสิบแน่นอนแข็งแกร่งร้อยสามสิบสี่ชนเป็นหายสรุปใบนี้คุ้มสุดอืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังเปิดไม่หมดใจเย็นๆเปิดสี่ใบมาสามนึกว่าจะเป็นใบที่แย่นะใบเนี้ย มาเก้าเจ็ดนะครับใบนี้ไม่ขออะไรมากนะขอเป็นกรอบทอง เปิดมาให้ดูให้รู้ว่ากูรวยหรือเปล่าฮอลแลนด์กองหลังหรือเปล่าไม่ใช่ใครวะโรม่า ไวนาดุมสี่หมื่นให้บุกแปดอีกแล้ว ร้อยสิบห้าเลยมีราคาอยู่นะใบนี้ อุ้ยตั้งสูงเลย ตั้งสูงเลยฟูลิเวอร์เนี่ยโอ้โหนี่บวกความเร็วไปอีกร้อยสามสิบแน่นอน speed ต้นร้อยยี่สิบแน่นอนยืนตำแหน่งโคตรดีอ่ะจบสกอร์โคตรคมพลังการยิงยิงไกลคือแบบยิงเป็นตุง ยิงโค้งโอ้สบาย นะครับผมส่งสั้นส่งไกลคล่องตัวพอประมาณรับสนุกรุกก็เพลิดเพลินนะครับจัดไปตั้งสูงเลยไอ้หนุ่ม มา ใบนี้ ร้อยห้าสิบตัว ไม่มีใครบ้างไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ พร้อมครับ จัดไป ขอเป็นมาดริด มา อาเจนกองกองหลังอาเจนเอ๊ะ เฮ้ย เฮีย สองแสนห้ากองหลังแชมป์โลกอ่ะ เอ้ยลิซานโดมาติเนสขายออกไหม แต่ตัวเล็กมากอ่ะแต่เป็นแมนยูไง มันแพงเพราะมันเป็นแมนยูนะครับ เฮ้ย ขายออกไปแล้วหนึ่งครั้ง ภายในสองชั่วโมง ตั้งสูงเลยตั้งสูงเลยนะครับ ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้ กองหลังแชมป์โลกอะสูงร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยมันเป็นกองหลังที่ตัวเล็ก นะแต่เป็นกองหลังที่ออกบอลดีนะครับ ออกบอลดีมากพลังการยิงร้อยสิบแล้วเหรอตีหนักก็จริงแต่ว่าค่ายิงไกลน้อยนะครับคล่องตัวร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น full team แมนยูก็คล่องตัวร้อยยี่เลยนะ ไม่รู้ใช้งานจริงเป็นไงนะครับต้องไปลองเล่นดู ไปเปิดไปเลยแล้วกันนะครับ อาร์เจนตินาอีกแล้วกองหน้าอาร์เจน เลาตาโรมาติเนส ไม่ใช่กอเรีย หมื่นหกโอเค มาใบนี้ลุ้นเป็น แอล เอ็น แล้วกัน ดีสุดตอนนี้เป็น แอล เอ็น ที่แบบว่าตำนานเยอะ ลุ้นให้เป็นกรอบทองทุกคน กรอบทองเท่านั้นปีใหม่นี้ โอ้ โอ้ เมซุตโอซิล นั่นไง หมดแล้วนะ ถือว่าเราได้ของใหญ่ไปแล้วไงมันก็ไม่ได้แล้วนะครับ มีไฟ เยอรมันด้วยกองหลังเยอรมัน เอฟ เอ ว่ะ กองหลังเยอรมัน เอฟ เอ มุสตาฟีนะครับ สามหมื่น เอาเรื่อง ร้อยสิบสี่ สามหมื่น ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า ไม่ออกโอเคไม่เป็นไรนะครับ เปิดที่ดอเด็กแล้วกันนะครับ ดอเด็กโด โดไป เก้าเก้าเนี่ย โดเท่านั้น
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
เหมือนปีที่แล้วเลยการนี้ ความเค็มยังเหมือนเดิมนะ ใบเดิมด้วยมั้งใบเดียวกันเลย กับของปีที่แล้วอะมึงจะไม่แบบบุกแปดเลยเหรอวะอ่ะมาสรุปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ดีสุดเป็นเราเราตาโร่เอ้ยไม่ใช่ลิซานโดมาตีเนสนะครับผมกองหลังแชมป์โลกนะ สูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแมนยูนะผมว่ากิจกรรมนี้ผมคุ้มนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ยาย่านะครับ ยาหยาย่าที่เราหวังกันนะ แล้วก็รวมๆแล้วก็ ขายหมดนี่ก็ โอ้โหเยอะแล้วเงินอีกประมาณแสนห้าหมื่นล้านก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินของท่านในการลงทุนแล้วกัน